กราบสวัสดีครอบครัวเกษตรรับทราบทุกท่านนะครับผมเดี๋ยววันนี้น้องก้องนะครับจะมาบอกวิธีการสะสมอาหารทำใบแบบลดต้นทุนนะครับในสไตล์ของเกษตรรับทราบเลยนะครับผมเนาะแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเข้าสู่ช่วงสะสมอาหารกับทำใบนะครับน้องก้องขอบอกเทคนิควิธีการฟื้นต้นก่อนเนาะเพราะหลายคนเนี่ยหลังตัดลูกมาเนี่ยก็ต้นโทรมนะครับผมแล้วก็กลัวว่าเอ๊ะใบจะมาทันหรือเปล่าใบจะมาช้าหรือเปล่านะครับผมถ้ากลัวนะครับผมแล้วอยากได้ใบมาเร็วๆแบบนี้แล้วก็สวยๆแบบนี้เนาะตากล้องแพนรอบๆได้เลยนะครับนี่เห็นไหมตั้งแต่นู้นสุดปลายมานี่นะ แล้วก็มาถึงต้นนี้นะครับผม อ่า สังเกตได้ว่าต้นเนี่ยทุเรียนเนี่ยจะมีสภาพที่สวยมากๆเลยนะครับผมและถ้าใครอยากได้สูตรเชิญทางนี้เลยครับผมหลายคนก็ไปหายูเรียนะครับผมหรือปุ๋ยตัวหน้าอื่นๆมาใส่เนาะผมแนะนำเลยนะครับเป็นตัวนี้ปุ๋ย ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับผมหลายคนก็ถามว่าทำไมถึงใช้ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ทำไมถึงไม่ใช้ยูเรียหรือ สี่หกศูนย์ นะครับผมเพราะว่าไอตัวยูเรียหรือ สี่หกศูนย์ศูนย์ เนี่ยมันจะเป็นไนโตรเจนที่มันไปกับสิ่งแวดล้อมได้ง่ายเนาะไม่ว่าจะฝนตกลงมาน้ำไหลหลากไปนะครับไนโตรเจนจากยูเรียเนี่ยก็จะไหลไปนะครับหรือว่าระเหยไปอากาศก็ได้ง่ายเหมือนกันนะสำหรับยูเรียนะครับแต่เมื่อเปรียบเทียบกับ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ แล้วเนี่ย ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ จะคงทนได้ดีกว่าเนาะน้ำฝนตกลงมาน้ำไหลก็ไปได้ยากกว่านะระเหยไปกับอากาศก็ได้ยากกว่าเหมือนกันเนาะถ้าเปรียบเทียบกันจริงๆแล้วนะครับต้นทุเรียนจะได้รับไนโตรเจนจาก ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ได้เยอะกว่า สี่หกศูนย์ศูนย์ ที่ซึ่งเป็นยูเรียนั่นเองนะครับผมใช้ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับผมห้าขีดไปเลยนะครับ สามถึงห้า ขีดแต่ว่าผมแนะนำเป็น ห้า ขีดไปเลย ห้า ขีดต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับผมฉีดพ่นร่วมกับตัว Black Wave ได้เลยนะครับผมแต่ถ้าใครหา Black Wave ไม่ได้นะครับผมก็เอาเป็นตัวฮิมิกผงบวกกับ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ก็ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าท่านไหนนะครับผมก็แนะนำเป็นตัว Black Wave นะครับผมเพราะว่า Black Wave เนี่ยก็มีฮิวมิกมีสาหร่ายมีอะมิโนนะครับและหลายๆอย่างที่ช่วยกระตุ้นรากอยู่ในนี้แล้วนะครับผมเนาะหนึ่งลิตรบวกกับ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ห้าขีดต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับบวกกันเนาะฉีดพ่นไปเลยนะครับประมาณ สองถึงสาม ครั้งก็เห็นผลที่ชัดเจนแล้วนะครับผมเนาะแล้วฉีดพ่นห่างกันเจ็ดวันนะครับผมเจ็ดวันครั้งเจ็ดวันครั้งเจ็ดวันครั้งนะครับเป็นจำนวนสามครั้งเนาะรับรองว่าใบออกมาสวยแบบนี้แน่นอนครับผมเนาะไม่ต้องกลัวต้นโทรมเลยนะครับอ่ะสูตรแรกก็คือสูตรนี้ก็คือสูตรฟื้นฟูต้นนั่นเองนะครับผมสูตรต่อมานะครับผมเป็นสูตรสะสมอาหารที่หลายคนก็จำเป็นต้องทำในทุกๆปีอยู่แล้วใช่ไหมครับผมที่ส่วนของผมเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับผมเอาทางใบก่อนดีกว่านะปกติ เราใช้เป็นตัวนี้ด้วยใช่ไหมครับปกติเราต้องหาปุ๋ยน้ำปุ๋ยสูตรสูตรนู้นสูตรนี้มาผสมด้วยซึ่งมันก็จะเพิ่มต้นทุนในการผลิตของเราไปอีกนะครับผมแต่ว่าในชุดสี่สหายของเกษตรรับทราบเห็นไหมครับ ในชุดสี่สหายของเกษตรรับทราบเนี่ยมีสูตรปุ๋ยในการสะสมอาหารเพียบพร้อมเรียบร้อยแล้วในชุดนี้เลยนะครับผมเนาะก็ซื้อไปหนึ่งชุดก็ได้ทั้งหมดสี่ตัวเลยนะครับซึ่งในสี่ตัวเนี่ยก็มี ปุ๋ยสะสมอาหารสูตรพิเศษสำหรับเกษตรทราบอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนาะปุ๋ยก็ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มแล้วนะครับผมแต่ถ้าใครอยากหาซื้อเพิ่มก็สามารถซื้อเพิ่มได้เหมือนกันเนาะก็แค่เปลืองเงินเฉยๆนะครับแต่ว่าไม่มีผลกระทบอะไรกับต้นทุเรียนแน่นอนนะครับผมเนาะแต่ถ้าใครอยากลดต้นทุนนะครับผมผมขอบอกว่าสี่ตัวนี้นะครับผมก็เพียงพอต่อการที่จะสะสมอาหารเนาะออกดอกมีผลผลิตในอนาคตแล้วนะครับอ่าสี่ตัวนี้ฉีดพ่นทางใบเลยนะครับผมส่วนทางดินเนาะทางดินต่อมามาเรื่องของปุ๋ยบ้างดีกว่านะปุ๋ยเนี่ยเนาะผมก็ใช้เป็นสูตรนี้ สิบห้า ห้า ยี่สิบ นะครับผมและเป็นคลอไรด์นะครับ สิบห้า สิบ แบบคลอไรด์เลยเพราะอะไรนะแป๊บพูดหน่อยครับเราไปซื้อซัลเฟตมากี่บาทครับ
ปุ๋ยซัลเฟตที่เราได้ซื้อมานะครับผม อันนี้นะครับผมเขาไม่มีแบ่งขายนะครับ จะขายเป็น ยี่สิบห้า กิโล ผมซื้อมาประมาณ เก้าร้อยกว่าบาทครับ
เก้าร้อยกว่าบาท
ใช่ครับ
ในปริมาณที่ ยี่สิบห้า กิโลกรัมค่อนข้างแพงนะครับแพงกว่าปุ๋ยคลอไรด์เกือบครึ่งหนึ่งนะครับผมแพงมากๆนะครับสำหรับปุ๋ยซัลเฟตเนาะก็เป็นสูตร สิบห้า ห้าสิบ เหมือนกันเนาะแต่เมื่อเปรียบเทียบกับ สิบห้า ห้าสิบ ที่เป็นคลอไรด์แล้วนะครับผมคลอไรด์จะถูกกว่าค่อนข้างเยอะนะอันนี้ก็จะประมาณห้าร้อยกว่าห้าร้อยแปดสิบเนาะแต่ ซัลเฟตกี่บาทนะเมื่อกี้
เก้าร้อยกว่าบาทครับ ประมาณ เก้าร้อยหกสิบ เก้าร้อย
ประมาณเก้าร้อยหกสิบเนาะแล้วเปรียบเทียบกับห้าร้อยแปดสิบเนี่ยในปริมาณที่เท่ากันเนี่ยมันแตกต่างค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะมันต้องใส่ปุ๋ยซัลเฟตเท่านั้นเพราะว่าใส่คลอไรด์ไปเยอะเนี่ยโซเดียมมันจะตกค้างในดินเยอะนะครับผมซึ่งไม่ต้องกลัวเรื่องโซเดียมเลยเนาะใส่ปุ๋ยคลอไรด์ทางดินเนี่ยไม่ต้องกลัวเรื่องโซเดียมเลยเพราะอะไรเนาะเพราะว่าชาวสวนอย่างพวกเราเนี่ยมีการใส่ตัวยิปซัมหรือไมเนอร์เนี่ยเป็นประจำอยู่แล้วเนาะไมเนอร์หรือยิปซัมมีส่วนผสมของอะไรมีส่วนผสมของแคลเซียมซึ่งแคลเซียมเนี่ยเวลาเราใส่ทางดินไปแล้วนะครับผมมันจะไปทดแทนโซเดียมที่อยู่ในดินได้เนาะอย่างเช่นเราหว่านตัวไมเนอร์หรือยิปซัมไปทางดินนะครับผมไอตัวแคลเซียมเนี่ยก็จะไปทดแทนโซเดียมให้ออกมาเนาะแล้วโซเดียมเนี่ยเวลาออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะถูกน้ำนะชะล้างออกไปได้ง่ายขึ้นนะครับผมแล้วในดินเนี่ยก็จะมีแคลเซียมแทนนะครับผมทำให้ดินเนี่ยโซเดียมน้อยลงความเค็มของดินน้อยลงและดินร่วนซุยมากขึ้นนั่นเองเนาะอ่ะข้อแรกเนาะใส่ปุ๋ยคลอไรด์ไปไม่ต้องกลัวเค็มเลยเพราะว่าเราเนี่ยใส่ยิปซัมหรือไมเนอร์อยู่แล้วเนาะเพื่อไล่โซเดียมออกจากดินอยู่แล้วนะครับผมหลายคนก็บอกว่าเออนอกจากเรื่องนี้แล้วก็ยังมีเรื่องในส่วนของปุ๋ยซัลเฟตเนี่ยมันคงอยู่ในดินได้นานกว่าก็มาดูที่นี่อีกนะครับผมอ่ะเชิญใต้ต้นไม้เลยดีกว่านะฮะเห็นกองไหมครับอันนี้ก็ยุบไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเนาะคือโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาผมเนี่ยตัดแต่งกิ่งนะครับหรือตัดแต่งแขนงออกไปนะครับผมผมก็จะไม่ได้ทิ้งไปไหนนะครับก็เอาวางไว้ที่ต้นเลยนะครับผม ไม่กลัวเชื้อราเลยนะครับไม่กลัวเชื้อราไม่กลัวอะไรเลยเพราะว่าที่สวนผมไม่เคยเป็นนะครับเพราะว่าที่สวนผมเนี่ยมีการใส่ไมเนอร์อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับในไมเนอร์เนี่ยก็มีส่วนผสมของบาซิลัสจำนวนเยอะมากๆนะครับผมก็เยอะขนาดไหนก็สามารถเอา ไมเนอร์เนี่ยไปขยายเพื่อเอาเชื้อบาซิลลัสได้เลยนะครับผมก็มีการใส่ไมเนอร์เป็นประจำอยู่แล้วไมเนอร์เนี่ยก็ปรับค่า พี เอช ดินได้ด้วยเนาะก็ใส่เป็นประจำอยู่แล้วไม่ต้องกลัวเรื่องเชื้อราเลยนะครับผมอ่ะหว่านไปเรื่อยๆเนาะเรื่องเชื้อราหายกลัวแล้วส่วนนี่นะครับทำไมผมถึงทำอย่างนี้เนาะอินทรีย์วัตถุนะครับไอ้พวกเนี่ยพวกเศษไม้ใบหญ้าอะไรต่างๆเนี่ยเนาะที่เราเห็นกันเนี่ยก็คืออินทรีย์วัตถุ ซึ่งอินทรีย์วัตถุเนี่ยมันมีบรรจุเป็นบรรจุลบนะครับผมอินทรีย์วัตถุเท่ากับบรรจุลบนะแล้วปุ๋ยของเราเนี่ยเท่ากับบรรจุบวกเนาะบวกกับลบมาเจอกันก็จะเหมือนแม่เหล็กนั่นแหละครับไม่มีอะไรเยอะเลยนะครับบวกกับลบมาเจอกันก็จะเกาะติดกันเนาะ ทำให้ปุ๋ยเนี่ยไม่โดนสิ่งแวดล้อมนำไปด้วยนะครับผมน้ำตกลงมานะฝนตกลงมาก็ไม่ไหลไปกับน้ำหรือไม่ระเหยออกไปเป็นอากาศเนาะก็ไอสิ่งแวดล้อมเนี่ยพัดพาได้ยากขึ้นนั่นเองนะครับผมทำให้คงอยู่ในดินแล้วก็ค่อยๆปล่อยให้กับต้นทุเรียนเนี่ยได้กินเรื่อยๆกินเรื่อยๆอย่างช้าเนาะใช้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับปุ๋ยคลอไรด์เนาะส่วนตัวผมเนี่ยก็ใช้ปุ๋ยคลอไรด์มาเป็นเวลานานแล้วซึ่งก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรเลยแล้วต้นทุเรียนเนี่ยก็อย่างที่เห็นข้างนอกเลยนะครับก็สวยงามแบบที่เห็นได้เลยนะครับผม แล้วก็ อีกหนึ่งอย่างตัวช่วยนะครับผมก็คือตัวนี้บุญดินเนี่ยนอกจากสารอาหารที่เป็นแบบพวก เอ็น พี เค หรือธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมเนี่ยนะครับผมแล้วก็ยังมีตัวอะมิโนนะครับผมซิลิก้าบาซิลัสแล้วเนี่ยมันก็ยังมีในส่วนของ โอ เอ็ม อีกด้วยนะครับผม โอ เอ็ม หรืออินทรีย์วัตถุที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับผมอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีค่า พี เอช ที่เป็นเจ็ดด้วยใส่เท่าไหร่ก็ดินไม่เป็นกรดนะครับแต่ที่สำคัญเลยคือ โอ เอ็ม เนาะ โอ เอ็ม นะครับที่ผมบอกไปคือมันจะจับติดกับปุ๋ยเพื่อไม่ให้ปุ๋ยออกไปไหนนะครับผมเนาะ นี่เลยใส่ควบคู่กันไปได้เลยนะครับ วิธีที่ผมใส่เนี่ยก็จะใส่คืออย่างละหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับปุ๋ยหนึ่งส่วนนะครับผมแล้วก็บุญดินอีกหนึ่งส่วนนะฮะเท่าๆกันเลยนะครับผม ผสมกันนะครับคลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันปุ๊บแล้วก็นำมาหว่านได้เลยนะครับผมหลายคนนะครับที่เป็นสมาชิกของเกษตรรับทราบเนี่ยได้ไปลองใช้กันแล้วก็ผลตอบรับดีมากๆเลยนะครับผมก็อยากให้ไปลองใช้กันดูนะครับลดต้นทุนด้วยเนาะอ่าประมาณนี้เนาะสรุปอีกทีนะครับผมอ่าเดี๋ยวเดินไปชมด้วยดีกว่าเนาะสรุปไปด้วยเดินชมไปด้วยนะครับ ก็วิธีที่ผมสะสมอาหารนะครับผมจะฉีดชุดสีสหายทุกๆเจ็ดถึงสิบห้าวันครั้งนะครับผมไม่ได้บวกอะไรเลยเนาะแต่ว่าในส่วนของแมลงเนี่ยถ้ามีแมลงก็บวกแมลงถ้าไม่มีแมลงก็ไม่บวกเนาะหลักๆก็คือยืนสีสหายไว้นะครับแล้วก็ทางดินเนาะปุ๋ยสิบห้า ห้า ยี่สิบนะครับผมผมผมเลือกเป็นราคาถูกไว้ก่อนก็คือปุ๋ยคลอไรด์นั่นแหละนะครับผมสิบห้า สิบ บวกกับบุญดินเนาะผสมอย่างละหนึ่งต่อหนึ่งเลยเท่าๆกันนะครับผมหว่านไปเลยเนาะทุกๆสิบถึงสิบห้าวันแต่ที่สวนผมเนี่ยจะใส่น้อยๆแต่บ่อยๆเนาะก็คือทุกๆสิบวัน แค่นี้เองเลยนะครับทางใบฉีดทุกเจ็ดถึงสิบห้าวันทางดินใส่ทุกสิบถึงสิบห้าวันแค่นั้นเองนะอ่ะดูนี่ดูสิวัตถุนะ นี่อย่างที่ผมบอกเนี่ยผมไม่ได้ไปทิ้งไหนเลยนะครับผม เห็นไหมครับ รอบๆเลยดูสภาพต้นภายนอกอ่ะเห็นไหม โอเคเนาะ ลืมบอกอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องชลาเอามาดูเรื่องชลาก่อนอ่ะชลาเนี่ยหลายคนก็กังวลกับเรื่องนี้เนาะว่าจะใช้ยาชลาตัวไหนดีมีบอกครับเดี๋ยวไปเดินดูกันนะครับผม อันนี้คือก็เป็นตัวยาที่ผมใช้นะครับไม่ต้องไปดูยี่ห้อนะครับยี่ห้อไหนก็ได้เนาะแต่ให้โฟกัสที่ชื่อสามัญนะครับคาเบนดาซิมนะครับผมยาเชื้อราราคาถูกใช้ดีมากๆเลยนะครับผมเนาะคาเบนดาซิมตัวนี้เลยนะครับถ้ามีเชื้อราพวกแบบราใบไหม้ที่ติดอยู่กับใบเนาะทำให้แบบมาลุกลามทำให้ใบของเราไหม้เนี่ยแล้วเป็นเชื้อราซ้ำเนี่ยก็ผมก็ใช้ตัวนี้นะครับคาเบนดาซิมนะครับฉีดพ่นไปเลยสามครั้งห่างกันเจ็ดวันไอราชุดนั้นเนี่ยก็อยู่แล้วเนาะแค่นี้เองเลยนะครับเพราะว่าเป็นยาดูดซึมที่ราคาถูกมากแล้วก็ใช้ดีมากเนาะไม่ต้องไปสลับกับอะไรเลยนะครับผมหลายคนก็กังวลว่าเอ๊ะฉีดยาเชื้อราฉีดยาแมลงไม่ค่อยได้ผลเลยต้องไปสลับกลุ่มยานู้นกลุ่มยานี้นะเพื่อให้เสียเวลาหรือเสียได้ตังค์ไปลองผิดลองถูกกับการสลับกลุ่มยาเนาะไม่ต้องทำเลยนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยเข้าใจผิดว่าต้องมาสลับกลุ่มยาเพื่อจะได้ผลแต่จริงๆแล้วทุกคนเนี่ยอาจจะเค้นประสิทธิภาพของยาที่ทุกคนใช้อยู่เนี่ยไม่ถึงขีดสุดนั่นเองเนาะก็คือการทำละลายก่อนที่จะผสมการฉีดพ่นนั่นเองนะครับผมก็น้ำนะครับที่เรานำมาผสมเนี่ยมันต้องมีค่า พี เอช ที่เหมาะสมก่อนเนาะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยค่า พี เอช น้ำในประเทศไทยเนี่ยเนาะในบ่อในบาดาลเนี่ยมันจะเป็นด่างเนาะเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้วเนาะคนกินได้เนาะแต่การที่เราจะนำสารเคมีพวกนี้ที่เราไปฉีดเนี่ยไปทำละลายเนี่ยมันจะทำละลายได้ค่อนข้างยากในน้ำด่างนะผมเพราะฉะนั้นเราต้องปรับค่า พี เอช ให้เหมาะสมแก่การผสมสารเคมีก่อนนะครับต้องใช้ตัวนี้ก่อนนะครับก็อย่างเดิมครับผมไม่ต้องมาใช้ของผมก็ได้แต่ของผมราคาถูกที่สุดแล้วกัน <laughs> นะครับผมเนาะของผมแค่ราคาถูกเฉยๆนะครับแล้วก็ปรับค่าน้ำได้ดีด้วยนะครับก็เป็นไฮโดรแม็กแบบนี้เลยเนาะก็ผมมาใช้สารปรับสภาพน้ำนะครับผมเทไปก่อนเลยเทลงไปในถังน้ำที่มีน้ำอยู่เลยเนาะเทไปก่อนแล้วก็คนๆให้เข้ากันนะครับผมเพื่อปรับค่า พี เอช น้ำให้เหมาะสมนะครับผมถ้าใครมีเครื่องวัดอยู่แล้วเนาะก็ลองวัดดูนะครับค่า พี เอช น้ำที่เหมาะสมเนี่ยมันควรอยู่ที่ สี่ถึงหก นะครับผม พี เอช อยู่ที่ สี่ถึงหก เนี่ยเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับแต่ถ้าใครไม่มีเครื่องวัดก็ใช้ตามข้างฉลากนี้ได้เลยนะครับก็คือ ไฮโดรแม็ก หนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำเปล่าสองร้อยลิตรนะครับผมก็เทไปเลยถ้าสมมุติทุกท่านนะผสมถังสองร้อยอ่ะก็ใช้ไฮโดรแม็กแค่หนึ่งร้อยพอปรับน้ำก่อนที่จะผสมสารเคมีอื่นๆแล้วกันนะครับผมอ่าประมาณนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับยาฆ่าแมลงที่ทุกท่านเนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าฉีดไม่ค่อยอยู่เนี่ยลองปรับค่าน้ำก่อนเนาะหรือยาเชื้อราอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าคิดว่าใช้ไม่ดีเนี่ยลองปรับค่าน้ำก่อนนะครับผมเนาะในส่วนพวกยาฆ่าแมลงยาฆ่าแมลงผมว่าใช้ตัวเดิมๆแหละครับผมโอเมโทเอตนะครับบวกอิมิดาคลอพิดเนี่ยคือสุดยอดแล้วนะครับผมและผมก็ไม่ได้ไปเปลี่ยนใช้สูตรอื่นเลยนะครับผมก็ใช้แต่ตัวนี้แหละถ้าร้านเขาหมดผมก็อาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงแต่ก็คงอยู่สภาพนี่นะโอเมโทเอตบวกอิมิดาคลอพิดหรือโอเมโทเอตบวกไทมิดอกแซมหรือโอเมโทเอตหมดก็อาจจะเป็นไพมิโทซีนบวกไทมิดอกแซมหรืออิมิดาคลอพิดก็ได้นะครับได้ทั้งเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยไฟได้หมดเลยนะครับตระกูลเพลี้ยเนี่ยได้หมดเลยนะครับผมง่ายๆเลยแบบนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรยากส่วนเจ้าเชื้อราก็คาร์บอนไดซิมเหมือนเดิมต่อมาทุกครั้งที่เราจะเจอกันก็คือช่วงใบเพสลาดใบเพสลาดคือรูปร่างหน้าตาจะเป็นนี้เลยนะครับ เห็นไหม อ่ะ ใบเพชรสลาดเนาะ ซึ่งช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เชื้อรานะครับจุดสนิมกับจุดสาลายเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่ก่อตัวแล้วเนาะมันจะยังไม่เห็นชัดๆหรอกครับแต่ว่าในช่วงนี้แหละมันคือช่วงที่เชื้อราจุดสนิมกับจุดสลายเนี่ยกำลังก่อตัวนะเพราะฉะนั้นเราต้องกำจัดจุดสนิมจุดสลายตั้งแต่ช่วงนี้เลยเนาะเพื่อไม่ให้ตอนใบแก่เนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับผมตัวยาที่ใช้เป็นประจำเนี่ยหลายคนก็ใช้เป็นตัวนี้นะครับ copper oxychloride บวก copper hydroxide นะครับผมเนาะฉีดพ่นในช่วงใบสลัดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเป็นจุดสนิมจุดสลายเนาะ แต่หลายคนเนี่ยก็ไม่อยากเสียเงินเยอะนะครับผมไม่อยากใช้สารเคมีเนาะก็ไม่เป็นไรครับมีตัวแนะนำเหมือนกันนี่เลย ด่างทับทิมนะฮะ ด่างทับทิมเนี่ยใช้ฉีดพ่นได้เหมือนกันเลยนะครับผมในช่วงใบเพชรสลัดเหมือนกันเลยป้องกันได้เหมือนกันนะครับใช้ดีด้วยเนาะ แล้วก็อัตราการใช้เนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับก็คือห้าสิบกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับผมถ้าใครถังพันลิตรก็สอง ขีดครึ่งนะครับต่อน้ำพันลิตรก็น้อยมากๆนะครับผมฉีดไปเลยนะครับผมในช่วงที่ใบเพชรสลัดนะครับและถ้าสวนไหนเนี่ยมีแผลเยิ้มๆที่เป็นแผลเล็กๆน้อยๆเนี่ยไอตัวด่างทับทิมเนี่ยช่วยได้นะครับแผลแห้งแน่นอนนะครับผมแล้วก็ใครมีจะพวกตะไคร่น้ำที่ติดต้นเนี่ยใช้ด่างทับทิมเนี่ยฉีดพ่นเพื่อล้างนะครับผมต้นเกลี้ยงเกลาอย่างแน่นอนนะครับประมาณนี้เลยสรุปกันใหม่อีกครั้งนะครับผมตั้งแต่ช่วงฟื้นต้นสะสมอาหารนะครับผมทำใบเลยนะครับอ่ะช่วงฟื้นต้นผมใช้ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ บวกแบ็กเวฟแต่ถ้าใครไม่มีแบ็กเวฟก็ใช้ฮิวมิกแทนนะครับผม ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ย สามถึงห้า ขีดแต่ผมแนะนำเป็นห้าขีดต่อน้ำสองร้อยลิตรบวกกับแบ็กเวฟนะครับถ้าใครใช้แบ็กเวฟก็หนึ่งลิตรต่อน้ำสองร้อยผสมให้เข้ากันฉีดพ่นสามครั้งนะครับและแต่ละครั้งเนี่ยห่างกันเจ็ดวันนะครับผมฉีดพ่นทางดินนะครับส่วนทางใบนะครับผมในช่วงฟื้นฟูต้นเนี่ยผมลืมบอกไปช่วงข้างต้นนะครับผมก็ใช้เป็นตัวยูเรียแบบที่เราใส่ทางดินหรือแบบเกล็ดที่เราใช้ฉีดพ่นก็ได้เนาะแต่ถ้าผมแนะนำเนี่ยราคาถูกและใช้ได้เหมือนกันเนี่ยก็คือที่ใส่ทางดินเนี่ยแหละเนาะมันสามารถใช้นำมาฉีดพ่นได้เหมือนกันนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับผมคนให้มันนานขึ้นให้มันละลายไปกับน้ำก็พอนะครับผมใช้ได้เหมือนกันเนาะเอา สี่หกศูนย์ศูนย์เนาะ บวกกับตัวสีสหายก็ฉีดพ่นไปเรื่อยๆเลยทุกๆ เจ็ดถึงสิบห้า วันจนกว่าใบอ่อนจะออกมาเนาะและพอใบอ่อนออกมาแล้วเรียบร้อยเนี่ยเข้าสู่ช่วงปกติเนี่ยเข้าสู่ช่วงสะสมอาหารเลยนะครับตัดตัวยูเรียออกไปเลยเหลือเพียงแต่ชุดสีสหายนะผมฉีดทางใบทุกๆ เจ็ดถึงสิบห้า วันเหมือนเดิมส่วนทางดินเนี่ยช่วงสะสมอาหารเนี่ยก็ใช้เป็นปุ๋ย สิบห้า สิบ ผมเลือกเป็นคอไลน์เพราะราคาถูกกว่าเยอะนะครับบวกกับตัวบุญดินซึ่งมี โอ เอ็ม มีอินทรีย์วัตถุคอยจับไม่ให้ปุ๋ยเนี่ยเสียหายไปกับสิ่งแวดล้อมที่ธรรมชาติส่งมาให้นะครับฝนตกลงมาน้ำไหลหลากตัวปุ๋ยไปได้ยากแล้วก็ปุ๋ยเนี่ยระเหยไปจากอากาศได้ยากเหมือนกันนะครับผมอยู่กับดินของเราเนี่ยแหละเนาะแล้วก็ช่วงตัดแต่งกิ่งเนี่ยผมก็ไม่ได้เอาเศษไม้ใบหญ้าหรือกิ่งไปไหนเอาที่โคนเนาะเพราะเป็นอินทรีย์วัตถุนะครับทางดินใส่ทุก สิบถึงสิบห้า วันทางใบทุกๆ เจ็ดถึงสิบห้า วันแค่นี้เองเนาะแล้วก็ในช่วงของใบเพชรสลาเนี่ยเราป้องกันในส่วนของจุดสนิมจุดสลายโดยใช้ copper oxychloride ก็ได้นะหรือถ้าอยากลดต้นทุนเนี่ยก็ด่างทับทิมก็ได้เนาะไม่เป็นสารเคมีด้วยแถมราคาถูกด้วยนะครับอ่ะแค่นี้ก่อนนะครับผมถ้าใครสงสัยตรงไหนสามารถสอบถามได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ